เอาเอาเอาต้าไวเลนแล้วกัน Nightmare มันดูเหมือนจะ เกินมือกูไปหน่อย
But our scans show that three portals were opened from inside the
เฮียยุคกลางมี iPad ด้วย วะ Launching Slayer in three, two, one. Release. เปิด อะไรของมึงเนี่ยมาระหว่างกูกับปีศาจใครจะตายเยอะกว่ากัน อย่าเค ไทเทิลดรอป อยากกูนกูน The Dark Ages โอ้โห frame rate นี่มันอะไร
He's at ground zero.
What the fuck ตอนนี้ก็น่าจะ โอเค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 มันต่างจาก normal จริงๆด้วยเว้ย โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้จิบจิบไม่เจ็บไม่คัน มั้งมั้ง มั้ง ว้าวว้าวว้าว ว้าวเกือบตายจริงนะเมื่อกี้ เฮ้ย รู้ไหมว่า Doom Guy กลัวอะไรกลัวที่สูง อุ้ยหลบได้ หลบได้โอเค เรียบร้อย แอคเลยใครวะเนี่ย อ๋อคิงคิงอะไรวะลืมชื่อคิงจริงจ้วยจะได้อะไรสักอย่างสายสามไหมมันมีใน Game Pass แต่เห็นอยู่ไม่รู้ดิไม่ไม่ค่อยชอบเล่นเกมแนว turn-based เท่าไหร่อะ เริ่มเริ่มไม่นิ่งแล้ว เริ่มไม่นิ่งแล้ว
Slayer vitals increasing.
เฮ้ย เพิ่มเพิ่มเพิ่มระดับการควบคุม เรียบร้อยอืมกลับมานิ่งเหมือนเดิมอาวุธใหม่ละมันคืออะไรเดี๋ยวดูซิกงล้ออ๋อ อืมใช่จริงด้วย Stun lock อ่าโทชิวซอ at superheated metal อันอันไหนคือ superheat อันนี้ปะ ไม่น่าใช่นี่เหรออ๋อไอพวกโล่นี่ใช่ไหมโอเครับทราบรู้เรื่อง โอเคตรงไหนมันเป็นเหล็กร้อนๆก็ใช้โล่ปลา อืมอ๋อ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 ทำไมไม่เห็นเป็นไรเลย อ๋อต้อง damage โอเคเข้าใจละ มึงไปไหน กดผิดภาคนี้ไม่บังคับให้เล่นสลับปืนภาคที่แล้วก็ถือว่าดีอยู่ กูสลับปืนมันเลยต้นเกมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวติดอะไร โอ้ทำไมเสียงช็อตหูฟังกวาวอีกแล้วเนี่ย น่าจะหายช็อตแล้วมั้งหูฟังใหม่ใกล้ฉัน เริ่มเล่น Nightmare ใหม่ให้ผ่านแล้วเดี๋ยวซื้อหูฟังใหม่ให้มันต้องเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ด่านแรกเลยนะอ๋อ พูดเล่นนะพี่ว่าหามาแล้วเกิดสงครามทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะนรกไม่มีน้ำเย็นให้อาบ อ่ะ Damn เอาแล้วมึง ตายยากเว้ย โอเค max health เพิ่มมันมีกี่ chapter วะเนี่ย เรียนไม่ได้ด้วยนะยี่สิบสองอย่ายาวซะด้วยเปิดแอร์หน่อยกันแม่งเริ่มร้อนละ อากาศร้อนคอมก็ร้อนเกมก็ร้อน วิ่งชนเลย โอ้โหเชนกัน โอ้กระสุนโคตรใหญ่ โอ้โห กลายเป็นแล็กดอเลย ลงไปไม่น่ามีอะไรแต่ลงไปหน่อยแล้วกันเผื่อมีนั่นไงไม่มีจริงด้วยง่วงเหรอเอ่อลองนอนไหม โอ้โห มันมีกี่ล้านดวงอะเกมนั้นเลย ลานบอสชัวร์แบบนี้มี cutscene ด้วยโอเคกูใช่แล้วล่ะ โอเคนึกว่าจะตายซะละช่องอื่นไลฟ์เกมนี้ไม่ดูรอดูช่องนี้อย่างไลฟ์อย่างเดียวโม้หรือเปล่า โอเคที่บอกคำว่าร้อนใน อันนี้อะไรเอ่ยเฮ้ยเลย holy shit super shotgun แบบคันเวียงสลับได้ <laughs> เยี่ยควงด้วยซองควงลูกหลักมาแล้ว โอ้ยเจอซองควงกู เฮ้ย โหทำลายสี่อัน ยืดเยื้อเวลากูเหลือเกิน ตัวอะไรมันเด้ง super shotgun โอเค reload เร็วขึ้นเอาจัดไป โซไม่ทาวิตซีด part หนึ่ง อะ what the fuck เขายืนนิ่งไม่ไหวติ่ง อ๋อสิบสี่เดือนกูลืมยกเลิก <laughs> นี่จ้ะ ลงหมดแล้วใช่ไหมลงหมดแล้วใช่ไหม ลงหมดแล้วใช่ไหม ลงหมดแล้วใช่ไหม โอ้ยมันตีกูเกือบตาย อ้าว ทุกคนอยู่ในความสงบหรือ turn-based ลองไปเล่น base ดู ฮะ เว้ยเฮ้ยโหสู้ใหม่เลย โอ้ยไฟใต้น้ำเป็นไฟสีฟ้าจะได้แสดงว่าร้อนมากร้อนกว่าไฟปกติ ว้ายไฟฟ้าไฟฟ้าของจริงไฟฟ้ามาช็อตแรงว่ะพี่มันไม่ช็อตแต่มันเผา <laughs> จำไว้กูพูดมึงพิมพ์เพราะฉะนั้นกูเร็วกว่า What the f- โอ้โห ไอ้เหี้ยโอ้ chapter complete นี่แค่ part หนึ่งนะเนี่ย อืม เปลือยเลย ยิงไข่ ยิงไข่ศีรษะไม่มีไข่ นี่กูมาแล้ว โอ้โห อ้าวกูขึ้นมาทำไม เฮ้ย ขึ้นไปขับหุ่นจริงดิ มันยิงเลย เฮ้ยยังแค่พูดได้ด้วย
None of us would survive.
ฟังอย่างเดียวไม่ตอบ อืม พยักหน้า ก็เป็น introvert นี่เอง
My people guarded this forest for generations.
เหี้ยเหรอวะ อะไรวะน่ะ ไม่เหมือนมีเคโทสเลยโลแตก เว้ย โอเค โอ้ย อ้าวจบแล้วเหรอ กูไม่ได้เก็บเหี้ยกูเน้นผ่านเดียวนี่เหรอ
We won't have much time.
กูไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากยืนแอคใน cutscene นรก jump scare อุ้ย เอ้าเหี้ยอะไรวะ โอ้แม่เจ้า ว้าว ฮะ ไขว ไม่ต้องสลับปืนบ่อย แต่ว่าภาคเนี้ย <laughs> สับปืนช้ามาก ช้าจนหงุดหงิดอ่ะ เอ้ยแต่เห็นอย่างนี้เคยได้ไปเล่นเกม Doom กับที่ งานคอมมาที่เกมไปโดนจัดไว้แล้วเว้ยแบบแล้วได้เสื้อ Doom มาด้วย มันเป็นโหมดแบบเหมือนแบบ New Game Plus เล่นมาผ่านมาได้ กระสุนกันมาเยอะเหมือนเดิมละมาเมืองกูมาต่อกันดีกว่า What the fuck โอ้ โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้รถถังยิงมาลีแล้ว สัตว์ โอ้มึงจะรีบยิงกันทำไมวะ ยิงกันทีละคนดิ กูกันไม่ทันด่านที่สิบเอ็ดเพิ่งสิบเอ็ดเองเหรอเหลืออีกตั้งสิบเอ็ดด่าน ขับหุ่นอีกแล้วเหรออาวุธอืมอะไรเนี่ย โอ้โหกระสุนใหญ่กว่าเดิม ก็แต้ม ต้นอย่างนี้อยู่วะ ก็แตก ตัวมึงแตก โอเคอ่ะมันเก็บอาวุธเองให้แค่นี้อีกแล้ว ขับแค่นี้ด้วย Holy Swarm อ๋อผมเหมือนซัมมอนซอยของ Virgil What the fuck รถถังอีกแล้วเหรอ โอ้ย ตบคนแรงเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็นเอาเกาะมา เออ อีดีก็ลงไปนอน เป็นไง ไม่เป็นไรเลย นี่คนนี้ก็เหมือนกันนี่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 คนนี้นี่นี่ดูก่อนนะนี่นี่ใส่ไม่เข้าเป็นไง นี่คนนี้ก็ตีไม่เข้าขนาดไม่ใช่ใส่เกาะไม่ได้ใส่เกาะเนี่ยตีไม่เข้าเนี่ย อืม เอาแม่งเข้ามาแล้ว แม่งพาพวกมาด้วย เฮ้ย ไม่เอา โอเคพอได้ละ เกมน่ารักเกมนี้นะน่ารักเกมดู เกมน่ารัก ช่างเขาคิดอะไรอยู่วะเนี่ยมันอาจจะน่ารักสำหรับเขาก็ได้นะ เฮ้ยพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นค่อยๆยิง มังกรอีกแล้วเหรอ โอ้มีรูปด้วยอ๋อ ประกอบคอมเซ็ตแล้วเขาการจอแถมคีย์เกมแต่ไม่บอกว่าเกมอะไร เยอะเกินโอ้โห ก็คือยืนแอค มียืนแอคด้วย อยู่นิ่ง กูตายแล้ว เย้เค complete ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันมีของให้เก็บโอเคดูดระดับน้ำลงดูดยังไงอะตลอดมาดูดอย่างนี้เหรอไม่น่าใช่ แกก็ดูปกติอ่าเราไปกวนตีนแกดูสักรอบที่มีมีพี่จะได้รู้เลยหรือว่าคนอื่นโดนแบนรัวๆก็ใช่ไงเพราะในสิบบาทปลดแบนคู่กรณีก็อยู่ในนี้นะ ไอ้เหี้ย เอานิสัยพี่ออกไปทำในช่องอื่นเนี่ยนะบุรุษรัตติกาลแบทอ่องมึงระวังนะเว้ยกูช่วยอะไรไม่ได้นะฟ้าเรียกข้าดินเรียกข้าแบทอ่อง ปืนใหม่เหรอ ปืนใหม่ Ballistic Force Crossbow โอ้ บี เอฟ จี ภาคนี้ใช่ไหมใช่จริงด้วยไปจาก บี เอฟ จี เป็น บี เอฟ ซี พันห้าได้อะไรได้ทุกอย่างเลยครับกูโลกได้ไหม เย็ดเคยนึกว่าจะไม่มีสักแล้วปืนปืนล้างฉาก ก็ตายจากอะไร มันอยู่ในน้ำเฉย อุ้ยเหี้ยน่ากลัวไม่เอาไม่วอง ดาบใช่หรือเปล่าเมส โอ้โห อะไรวะเนี่ยเติมกระสุนทีเดียวเต็มในจานโจมตีครั้งเดียว parry จะเพิ่ม recharge ให้อาวุธชิ้นนี้ได้เจ๋ง โอ้โห เชี่ยของดีผมเก็บไว้ดีกว่าของดีไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บดีขนาดนี้เอาเอาเอา โอ้ยบอส Dark Souls แล้วไงวะเนี่ยงานงานนานเหลือเกิน จับทางมันได้แล้ว นั่นแกลจากไมค์คราฟหรือเปล่า โอ้อีกแล้ว อีกแล้วช่วงนี้เจอบ่อยนะเนี่ยอ่าเสาร์นี้มีงาน Summer Game Fest อีกเดี๋ยวจะนั่งดูว่า ไอ เก้า จะมาจริงหรือเปล่า ไอ เก้า แล้วก็ Call of Duty จะมาด้วยหรือเปล่า มีข่าวลืออยู่สองอย่างอะว่า Call of Duty ปีเนี้ยไม่ Modern Warfare สี่ก็ Black Ops เจ็ดอะแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าก็อย่าเพิ่งเชื่อคำพูดจากกูมาก
Call of Duty Black Ops เจ็ดไอ้เหี้ยโอ้ยทำไม
ไอ้เหี้ย Black Ops เจ็ดของจริงเหรอวะ คิดว่าภาคสี่จะไปทางไหนดีกว่าไหมเพราะว่าภาคสามดูง่ายๆอ่า Infinity Ward น่าจะทำดีนะแต่ผมก็ไม่แน่ <laughs> จะพูดอะไรมากไม่ได้ว่าเดี๋ยวนี้ Call of Duty กากทุกภาค โอ้โหอ๋อเกมนี้เสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ย มึงอย่านะอย่า jump scare กูนะจะถึงแล้วนิดเดีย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 วเร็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 วกูรอดกูรอด เอา DOOM มาทำไมเกมเถิด อีกแล้ววะไม่อยากเล่นต่อแล้วว่า เอากูออกไป เอากูออกไป ร้อยสิบเมตรเองหลับตากูหลับตาแล้ว ตรงอย่างเดียวกูเบาเสียงด้วยเอาดิ อุ้ย อุ้ยรอปลอดภัย มีไปต่ออีกร้อยสิบเมตรโอ้โหจะดำลึกลงไปทำไมเนี่ย โอ้โหมีเสียงด้วย อุ้ยประตูสวรรค์ชัดๆแบบนี้โอ้ย กูรอดแล้ว ทองของโออิชิ ดีค่ะมาใหม่โอ้โหเนียเลยนะครับ โอ้เดี๋ยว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  ถอดหน้ากากเดี๋ยวแค่เฟรนลีเวล DOOM Guy หน้าไม่เกียมันหล่อล่ำจังเลยไม่เหมือนคริสเรดฟิลเลย Berserk พลังใหม่เหรอคืออะไรยิงปืนทุกอย่างแรงขึ้นเหรออ๋อยิงศัตรูแล้วเพิ่มเลือดอย่าแค่กระสุนไม่มีมันหมดด้วยเคยมีคุณอยู่ในพิภพมัจจุราช เคยถึงขั้นแบบชีบีกำลังนึกเนื้อเพลงอยู่ว่ามันร้องต่อว่ายังไง
Identified.
มันเหมือนมันเหมือนรูปไอ้เนี่ยอะไรวะเปลี่ยน skin คีย์บอร์ดอะที่มันเป็นกระโหลกสีน้ำเงินแล้วมีมีแล้วมีไฟอะ Bad to the bone ตาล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 ากระสุนจะหมดแล้วอ่ะ ขออนุญาตนะครับอืมช่วยโยโสตนโยสู้ตายเพื่อนนายอ่อง เฮียอวารอนที่สุด อะไร
Payment required.
ค่าผ่านทาง headshot ส่วนลดร้อยเปอร์เซ็นต์วันทำที่ขอดอะไรกูกูมาวะกูให้ยี่สิบปลดแม่ง กูบอกเลยเงินซื้อกูไม่ได้เงินซื้อกูไม่ได้กูบอกเลย ทำให้มาหอถูกต้อง อ้าวแจมทำไมจากสีฟ้าก็เป็นสีเทาล่ะไหนตังไหนตังเอามาเลยเร็วๆให้ไวให้ไวกดให้แล้วไหนวะอ๋อยี่สิบมันไม่ขึ้นแจ้งเตือนหรอวะเนี่ยอ่ะกดใหม่ เฮ้ยดีมากดีมากโอเค คราวนี้ก็คืนประแจมาเหมือนเดิมสิบอันดับฉากข้างหลังในอนิเมะ โอ้อีกสามด่านชัดนิดเดียวก็จบแล้ว อุ้ย กำเนิดจากน้ำหลายใจอะไรไม่ใช่คนอย่างนั้นมั่ว เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นนะเจมกูเห็นนะกูเห็นนะ
Second tower is down.
Second Tower อ่าอ่า อ่าเออ ยังอีก <laughs> บี เอฟ จี ทีเดียวจบ แล้วก็ทิ้งปืนโอ้ยของดีพี่ทิ้งไปทำไม อุ้ยที่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาใหม่เรามาสู่ขั้นตอนเรียนรู้โมเสสกัน โอ้ยมันจะจบตีช้าไปไหนบอลดาร์กโซลแล้วไงเนี่ย อุ้ย เสร็จกู อุ้ยบ้าบ้าบ้าแล้วบ้าแล้ว อ่านออกมันยัง <laughs> กูอ่านออกเหมือนหนังสือ อุ้ย <laughs> อ่านยังไงภาษาไทยก็ยังตก This is your virtue เมื่อกี้มีใครพูดถึง True Power หรือเปล่า อ่านมุกมึงออกจากหนังสือ อ่ะใช้ใช้ใช้เถอะใกล้ตายแล้ว เรียบร้อย อุ้ยต่อเฟสสองป่ะเนี่ยแม่งกายร่างโชว์ด้วยอ๋อ เพิ่งใช้พลังชีวิตไปเมื่อกี้ มีเป็นไงกูอ่านมาออกมาหนังสือบอกแล้วอุ้ย <laughs> อย่าเสียกูขอร้อง เก็บพลังชีวิตมาเพื่อสู้กับมึงโดยเฉพาะเลยรู้ป่ะ เรียบร้อยมันยังจะขัดขืนได้อีกเนาะ อุ้ย พี่ผมเจ็บ มังกร มังกรมาช่วย เอ่อมังกรตายง่ายอย่างนี้เลย โกรธแล้วแล้วกูต้องต่อกับมึงยกสามมาเนี่ย พลังชีวิตกูหมดแล้ว <laughs> ชิบหายแล้ว เอากระสุนมาโอเค <laughs> ว้า อุ้ยกันได้หูเป็นไงว่ามาออกหนังสือ จะตายแล้วนิดเดียว เฟสสุดท้ายเนี่ยขอร้องโอ้ย จบแล้วใช่ไหม ขอคืนนะ เออไปเลยทั้งเกมกูพูดอยู่คำเดียว run chapter สุดท้ายอ๋อตามตามไปตบมันต่อในนรกเหรอ move เดิมเลยนี่หว่า คือกูอ่านเพิ่งออกมาหนังสือ อืมลูกน้องมึงตายละ อืมโอเคเหลือแค่มึงแล้วนะ กูอ่านมึงออกเหมือนหนังสือ โอ้โหไม่คุ้มเลยวะเอาแต่สตันไว้ อย่านะอย่านะกูใช้พลังชีวิตไปหมดแล้วอย่านะ มันก็อ่านกูออกเหมือนหนังสือว่ะ อุ๊ยจะตายแล้วมันจะตายแล้ว รอบนี้กูอ่านมึงออกหนังสือของจริง กูไม่เคยอ่านหนังสือ ซ้ำศพสแปมอีซีนุฟไอ ไอรีดยูแล้วบุ๊ก อ่ะ นี่หัวเจ้านายมึงอ๋ออึ้งเลย อ่ะแยกย้ายแยกย้ายแยกย้ายเจ้านายกูตายแล้วแยกย้ายไปกลับบ้านแหกหัวเขา เงินเดือนก็มาจ่ายตายซะละ โอเคจบแล้ว Doom The Dark Ages อ่า สาม part โอ้ยยี่สิบสองด่านโคตรเยอะ